สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ วันนี้เราจะเรียนเรื่องหน้าที่และการดูแลรักษาอวัยวะของเราค่ะ ก่อนอื่นเลยเรามาทบทวนเนื้อหาที่เราเรียนในสัปดาห์ที่แล้วกันก่อนนะคะ สัปดาห์ที่แล้วเราเรียนรู้เรื่องอวัยวะภายนอกของเรา และอวัยวะภายในของเรา อวัยวะภายนอกของเราคือสิ่งที่เรามองเห็น เช่น ตา หู จมูก ปาก แขนและมือ ขาและเท้าค่ะ ส่วนอวัยวะภายในของเราคือ อวัยวะที่เรามองไม่เห็น ได้แก่ สมอง หัวใจ ปอด กระเพาะอาหาร ลำไส้ค่ะ หน้าที่ของอวัยวะ อวัยวะแต่ละส่วนของเรามีลักษณะและหน้าที่ต่างกัน เพื่อให้เหมาะสมต่อการดำรงชีวิต ซึ่งในการทำกิจกรรมต่างๆ เราต้องใช้การทำงานร่วมกันของอวัยวะ เช่น การกินอาหารต้องใช้ตา จมูก มือ ปาก ทำงานร่วมกัน เป็นต้นค่ะ ร่างกายของคนเรามีอวัยวะภายนอกหลายส่วนประกอบกัน และอวัยวะแต่ละส่วนทำหน้าที่แตกต่างกันดังนี้ค่ะ ไปดูที่ตานะคะ ตา เรามีตาสองข้างไว้มองดูสิ่งต่างๆ เรามีหนังตาและขนตาไว้ป้องกันอันตรายให้กับตานะคะ ส่วนหู เรามีหูสองข้างไว้ฟังเสียงต่างๆ หูประกอบด้วยใบหูและรูหู ซึ่งเป็นทางผ่านของเสียงทำให้เราได้ยินเสียง จมูก เรามีจมูกหนึ่งจมูก และจมูกมีรูสองรู ไว้หายใจและดมกลิ่นต่างๆ ปาก เรามีปากหนึ่งปากไว้สำหรับพูดและกินอาหาร ปากของเราประกอบด้วยช่องปากและริมฝีปาก ซึ่งภายในปากมีฟันไว้ใช้เคี้ยวอาหาร และมีลิ้นไว้รับรสชาติของอาหารค่ะ ต่อไปเป็นแขนและมือนะคะ เรามีแขนและมือสองข้าง มือแต่ละข้างมีนิ้วมือ 5 นิ้ว เรามีแขนไว้ช่วยในการเคลื่อนไหวร่างกาย และมีมือไว้ใช้หยิบจับสิ่งต่างๆ แขนและมือจึงทำหน้าที่ร่วมกัน ต่อไปเป็นขาและเท้า เรามีขาและเท้าสองข้าง เท้าแต่ละข้างมีนิ้วเท้า 5 นิ้ว เรามีขาไว้ช่วยให้ร่างกายเคลื่อนที่ และมีเท้าไว้รับน้ำหนักตัว ขาและเท้าจึงทำงานร่วมกัน นอกจากอวัยวะภายนอกแล้ว ภายในร่างกายของคนเรายังมีอวัยวะอยู่หลายส่วน ซึ่งแต่ละส่วนทำหน้าที่ที่แตกต่างกันออกไป เช่น สมอง สมองอยู่ในกะโหลกศีรษะ ทำหน้าที่ควบคุมการทำงานของอวัยวะต่างๆของร่างกาย หัวใจ หัวใจอยู่กลางทรวงอก ทำหน้าที่สูบฉีดเลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกาย ปอด ปอดมีสองข้าง ทำหน้าที่หายใจ กระเพาะอาหารอยู่บริเวณด้านซ้ายของช่องท้องส่วนล่าง ทำหน้าที่ย่อยอาหาร
เกร็ดความรู้นะคะ ฟันน้ำนม ซี่แรกของทารกจะขึ้นเมื่ออายุประมาณ 6 เดือน และขึ้นครบ 20 ซี่ เมื่ออายุประมาณ 2 ขวบครึ่ง หลังจากนั้นเมื่ออายุถึง 6 ปี ฟันน้ำนมก็จะเริ่มหลุดหรือหัก แล้วจะมีฟันแท้ขึ้นมาแทนที่จ้ะ
ส่วนเกร็ดความรู้เรื่องสมอง คนเรามีสมองหนึ่งก้อน สมองมีหน้าที่ควบคุมการทำงานของอวัยวะต่างๆของร่างกาย โดยสมองมีกะโหลกศีรษะที่แข็งแรง ปกป้องอยู่ ดังนั้นเราจึงควรป้องกันและดูแลไม่ให้กะโหลกศีรษะได้รับการกระแทก หรืออันตรายจากเหตุการณ์ต่างๆค่ะ การดูแลรักษาอวัยวะ อวัยวะต่างๆของร่างกายมีหน้าที่ที่แตกต่างกัน การทำกิจกรรมในแต่ละวันของเราต้องอาศัยอวัยวะต่างๆทำงานร่วมกัน เราจึงต้องดูแลรักษาอวัยวะทุกส่วนให้ปลอดภัยและถูกวิธีค่ะ เรามาดูวิธีการดูแลรักษาอวัยวะของเรากันดีกว่านะคะ เริ่มจากตา เราจะต้องอ่านหนังสือในบริเวณที่มีแสงสว่างเพียงพอ ล้างหน้าก่อนนอนเพื่อป้องกันสิ่งสกปรกเข้าตา ดูโทรทัศน์หรือแท็บเล็ตในระยะห่างที่เหมาะสม เราจะไม่ใช้มือสกปรกขยี้ตานะคะ การดูแลรักษาจมูก เราจะใช้ผ้าปิดจมูกเมื่ออยู่ในบริเวณที่มีฝุ่นมากๆ เราจะไม่สั่งน้ำมูกแรงๆ เราจะไม่ใช้สิ่งของหรือของแข็งแคะจมูก เราจะไม่อยู่ในบริเวณที่มีควันหรือฝุ่นละอองมากๆหู
ค่ะ
เราจะไม่ตะโกนใส่หูของเพื่อน เราจะไม่ใช้สิ่งของหรือของแข็งแคะหู เราจะใช้ผ้าหรือสำลีเช็ดที่ใบหูเบาๆ หลังอาบน้ำ เพื่อเป็นการทำความสะอาดปาก
ค่ะ
เราจะแปรงฟันทุกวัน วันละ2 ครั้ง เราจะไม่ใช้ฟันกัดของแข็งๆ หรือใช้ฉีกถุงขนม หลังกินอาหารแล้ว เราจะบ้วนปากด้วยน้ำสะอาดทุกครั้งค่ะ
แขนและมือ เราจะล้างมือและเล็บให้สะอาดอยู่เสมอ เราจะตัดเล็บมือให้สั้นอยู่เสมอ เราจะต้องให้ผู้ปกครองเป็นคนตัดให้นะคะ เราจะไม่สัมผัสสิ่งที่เป็นอันตรายต่อมือของเราค่ะ เราจะไม่กัดเล็บมือ เราจะระมัดระวังไม่ให้มือได้รับอันตรายหรือได้รับบาดเจ็บ ขาและเท้า เราจะล้างเท้าให้สะอาดและเช็ดเท้าให้แห้งอยู่เสมอ เราจะตัดเล็บเท้าให้สั้นอยู่เสมอ โดยที่ผู้ปกครองเป็นคนตัดให้นะคะ เราจะสวมรองเท้าก่อนเดินออกนอกบ้าน เราจะไม่เดินเท้าเปล่าเมื่อออกนอกบ้าน ค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการดูแลรักษาอวัยวะของเรา เด็กๆอย่าลืมนำความรู้ที่ได้ไปใช้ด้วยนะคะ เมื่อเราเข้าใจเนื้อหาแล้ว เราไปทำแบบฝึกหัดกันดีกว่าค่ะ วันนี้คุณครูปุ้มปุ้ยมีแบบฝึกหัดมาฝากนักเรียน2แบบฝึกหัดนะคะ หยิบหนังสือวิทยาศาสตร์ขึ้นมาได้เลยค่ะ แบบฝึกหัดนะคะเด็กๆหยิบหนังสือขึ้นมาแล้วเปิดไปที่หน้า34ค่ะ ข้อที่1คำสั่งก็คือว่า โยงเส้นจับคู่ภาพกับข้อความให้ถูกต้องนะคะ ข้อที่1ให้รูปตามา ข้อ2เป็นรูปหู ข้อ3เป็นรูปสมอง ข้อ4เป็นรูปปาก ข้อ5เป็นรูปมือนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะอ่านข้อความให้นะคะ ข้อความ มองดูสิ่งต่างๆ พูดและรับประทานอาหาร หยิบจับสิ่งของ ฟังเสียงต่างๆ ควบคุมการทำงานของส่วนต่างๆของร่างกาย ไปดูข้อ1ค่ะ ให้รูปตามา รูปตาจะต้องคู่กับข้อความไหนคะ ถูกต้องค่ะ รูปตาจะต้องคู่กับมองดูสิ่งต่างๆค่ะ ต่อไป ข้อ2รูปหู หูจะต้องคู่กับอะไรคะ ฟังเสียงต่างๆ ถูกต้องค่ะ เพราะหูมีไว้ฟัง ต่อไปข้อ3ให้รูปสมองมา สมองก็ต้องคู่กับข้อความที่ว่า ควบคุมการทำงานของส่วนต่างๆของร่างกาย ต่อไปข้อ4ให้รูปปากมา ปากทำหน้าที่อะไรคะ ปากก็ต้องมีหน้าที่พูดและรับประทานอาหารค่ะ ข้อสุดท้ายรูปมือ รูปมือก็ต้องคู่กับข้อความที่ว่า หยิบจับสิ่งของนั่นเองค่ะ ค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องหน้าที่และการดูแลรักษาอวัยวะของเรานะคะ เด็กๆนำความรู้ที่ได้ไปใช้ในชีวิตประจำวันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ